แต่รู้สึกว่าหัวข้อที่กำหนดให้หลวงพ่อพูดจะเรื่องการเจริญสติในชีวิตประจำวัน เรื่องนี้เป็นเรื่องหัวใจของการปฏิบัติธรรมทีเดียว พวกเราเวลาคิดถึงการปฏิบัติธรรมนะเราจะวาดภาพมา ต้องไปนั่งสมาธิต้องไปเดินจงกรม ถ้าทำอะไรก็ต้องไม่เหมือนมนุษย์ธรรมดาต้องช้าๆต้องนุ่มนวลต้อง ช้าๆค่อยๆขยับอย่างจะเดินก็ต้องช้าๆจะทำอะไรทุกอย่างต้องช้าๆเราเรียกว่าปฏิบัติธรรม นั่งก็ต้องหลับตาถึงจะเรียกว่าปฏิบัติธรรมนั่งลืมตาก็ไม่ได้ ต้องนั่งในท่านี้ด้วยต้องเดินในท่านี้ด้วยถึงจะเรียกว่าการปฏิบัติ ในความเป็นจริงการปฏิบัติธรรมไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก การปฏิบัติธรรมจริงๆคือการมีสติ เมื่อไรมีสติเมื่อนั้นมีการปฏิบัตินะมีความเพียร เมื่อไรขาดสติเมื่อนั้นขาดการปฏิบัติขาดความเพียร งั้นหลวงปู่มั่นท่านสอนไว้ดีมากเลยท่านบอกว่า ถ้าเราทำสมาธิมากเนี่ยจะเนิ่นช้า ถ้าเราค้นคว้าพิจารณาธรรมะมากพิจารณากายพิจารณาอะไรมากเนี่ยจิตจะฟุ้งซ่าน หัวใจสำคัญของการปฏิบัติเนี่ยคือการเจริญสติในชีวิตประจำวัน แต่การเจริญสติในชีวิตประจำวันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไม่นั่งสมาธิไม่เดินจงกรมไม่ทำในรูปแบบไม่ใช่ อาศัยการทำในรูปแบบในเบื้องต้นนั่นเองเป็นการฝึกให้เกิดสติ เมื่อมีสติแล้วเราเอาสติมาใช้ในชีวิตประจำวัน จะแตกหักกันก็ตรงที่ว่าใครเจริญสติในชีวิตประจำวันได้ คนไหนเจริญสติในชีวิตประจำวันไม่ได้นะ โอกาสที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานในชีวิตนี้นะยังห่างไกลเหลือเกิน มันยากมากเลยที่คนคนหนึ่งจะมีสติขึ้นมานะสติที่แท้จริง แต่ไม่ยากเลยที่คนที่มีสติที่แท้จริงแล้วจะบรรลุมรรคผลนิพพานในชีวิตนี้